สำหรับคนที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับผม Elasticshop นะครับซึ่งร้านเติมเกมร้านนี้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะแพ็คจะขึ้นตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแต่ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับผมขอทักมาก่อนละกันนะครับผมว่าอยากได้แพ็คไหนเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้แบบเร็วๆว่องไวแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลย กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer กันในเซิร์ฟจีนนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึง หน้าปกคลิปเพื่อนมันก็เห็นอยู่แล้วแหละไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงระบบเหรียญนะครับในการสะสมเหรียญของตัวละครนะครับเพื่อเพิ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับผมมันเป็นยังไงและมันมีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยละกันนะครับถ้าเพื่อนๆเพิ่งเล่นนะครับทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันเปิดแค่แถวแรกนะครับผมซึ่งการปลดแถว2กับแถว3นะครับเงื่อนไขของมันคือต้องเก็บคะแนนตามที่มันบอกนะครับอย่างเช่นแถวที่2คือ100แต้มนะครับฝั่งขวาคือ150แต้มนะครับผมซึ่งการเก็บแต้มเก็บยังไงนะครับดูตรงนี้ครับผมมี162แต้มแล้วแต้มจะเก็บได้จากการที่เรานะครับผมเอาเหรียญนะครับผมมาปลดล็อกพวกตรงนี้นะครับซึ่งการปลดล็อกตรงนี้นะครับผมจะได้แต้มตรงนี้ครับผม1แต้มเห็นไหมและยิ่งการที่เราเอาเหรียญดีๆมาแบบเหรียญสีทองสีแดงเงี้ยจะทำให้แต้มตรงนี้เพิ่มเยอะขึ้นนะครับผมเช่นตรงนี้บวก6แต้มเลยนะฮะและไม่ได้บวกแค่แต้มตรงนี้นะครับผมมันยังบวก status ด้วยนะครับผม status หลักก็คือพวกพลังโจมตีนะครับผมหรือว่าเป็น HP ต่างๆนะครับผมตัวนี้เขาจะมีบอกหมดเลยซึ่งวิธีการดูก็ง่ายๆเลยนะครับผมเราสามารถดูได้ตรงนี้ครับผมนี่เขามีบอกครับอันนี้คือที่เราอัพทั้งหมดแล้วนะครับผมมีทั้งหมดคือ HP 46,000 นะครับผมพลังโจมตีคือ 1,900 นะครับผมอะไรประมาณนั้นซึ่งเหรียญนะครับผมสามารถหาได้จากไหนครับก็คือการสุ่มนั่นแหละซึ่งการสุ่มจะมีให้สุ่มฟรี1ครั้งต่อวันนะครับผมหรือว่าใช้ใบสุ่มก็ได้นะครับผมไปกดไปเลยครับผม10ใบครับซึ่งก็จะมีออกสีทองนะครับผมแล้วก็จะมีสีแดงด้วยนะครับผมของที่หายากสุดอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมและอีกวิธีหนึ่งคือการที่เรานะครับผมเอาแต้มนะครับไปแลกได้ด้วยในร้านค้านะครับนี่เลยซึ่งแต้มแลกร้านค้านะครับผมจะไม่มีของสีแดงให้แลกนะครับผมต้องสุ่มเขาเท่านั้นนะครับผมสำหรับสีแดงนะครับนี่นะฮะก็จะมีออกด้วยซึ่งผมเคยได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมอะไรประมาณนั้นซึ่งการแลกตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มค่าพลังให้เราด้วยนะครับผมอย่างเช่นนี่เราจะอัพตรงนี้นะครับผมเพิ่มพลังโจมตีครับเรากดอัพไปเลยเห็นไหมพลังโจมตีก็เพิ่มขึ้นมาแล้ว108หน่วยนะครับตรงนี้เราจะอัพเลือดนะครับผม 1,170 เรากดอัพไปเลยครับเห็นไหมและรวมถึงนะครับผมในการที่เราอัพแต้มตรงนี้มันไม่ได้แค่แต้มตรงนี้นะครับผมมันได้แต้มในนี้ด้วยนะครับผมตอนนี้ผมมี119แต้มแล้วซึ่งแต้มตรงนี้เอาไปทำอะไรนะครับผมก็จะเป็นการปลดล็อกตรงนี้แหละอันนี้จะเป็นระบบ skill เพิ่มเข้ามาให้กับเรานั่นเองนะครับผมอย่างเช่นไอ้รูปเคียวตรงนี้นะครับคืออะไรนะครับก็จะเป็นการที่ถ้าเราปลดล็อกได้นะครับผมถ้าเราตีติด critical เมื่อไหร่นะครับผมจะเป็นการฮิวเลือดให้กับตัวของเราได้นะครับซึ่งอันนี้ผมว่าดีมากๆเลยนะครับซึ่งการปลดล็อกของเขานะครับต้องมีแต้ม30แต้มนะครับผมหรือมากกว่านั้นและรวมถึงนะผมใช้ไอ้ตรงนี้ครับผมเขาเรียกว่าอะไร เหรียญเลมอนนะครับผม <laughs> เหรียญเลมอน1เหรียญนะครับหาได้จากการเติมครับเลขอย่างวิธีหนึ่งเลยนะครับก็คือการที่เอาแต้มของเหมืองนะครับมาแลกนะครับผมซึ่งการเก็บเศษของมันคือเก็บ10ชิ้นนะครับผมในการได้1เหรียญนะครับซึ่งก็เก็บนานพอสมควรแต่ผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับซึ่งมันก็จะมีทั้งหมด6 skill เลยนะครับผมซึ่งแต่ละกระดานเนี่ยผมก็จะมีให้เห็นไหมทุกคน2แบบนะครับผมเห็นไหมก็จะมีให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาเลือกกันได้ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าแต้มกระดานเนี่ยจะแตกต่างกันนะผมมันจะเก็บไม่เท่ากันนะครับอย่างเช่นอันนี้ผมมี129แต้มใช่ไหมแต่กระดานที่2เรามีแค่29แต้มผมก็ยังปลดล็อกตรงนี้ไม่ได้นี่ผมก็ต้องไปหาเหรียญมาปลดล็อกก่อนอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งสำหรับผมนะครับตรงนี้คือช่วยได้ดีมากๆเลยนะฮะบอกเลยว่าดีสุดๆและผมก็ได้ไปหารูปมาได้นะครับผมจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับว่าพอเราอัพเสร็จปั๊บนะครับก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมมันจะมีอัพไปเวล2ด้วยนะครับผม ซึ่งการอัพเวล2เนี่ยก็จะคล้ายๆกับตรงนี้แหละก็จะเป็นการที่เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มเลือดแบบว่าเอฟเฟกต์รองให้กับเรานะครับ และก็ยังไม่หมดแค่นั้นครับยังเพิ่ม status ตรงนี้ด้วยนะครับผมอย่างเช่นตอนนี้คือ 50% อยู่แต่พอรับมาเวล2ปั๊บเป็น 80% นะครับผมในการคิวเลือดอะไรประมาณนั้นนะครับผมมันก็จะอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งผมก็บอกเลยว่าฟังก์ชันตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเพิ่มพลังทีมให้กับเราได้นะครับผมแล้วก็เพิ่มพวกพลังโจมตี HP อะไรต่างๆให้กับเราได้รวมถึงมี skill ลูกเล่นตรงนี้ให้กับเราได้ด้วยนะครับผมทำให้ทีมของเรามีลูกเล่นที่ไม่เหมือนฝ่ายตรงข้ามนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับก็คือฟังก์ชันเหมืองนั่นเองนะครับผมซึ่งทำไมถึงผมต้องพูดอันนี้ด้วยนะครับเพราะว่าแต้มของเหมืองนะครับมันจะไปเชื่อมกับฟังก์ชันที่เราพูดถึงก็คือฟังก์ชันเหรียญใช่ไหมมันสามารถเอาแต้มของเหมืองนะครับผมมาแลกของได้ด้วยนะครับผมคือนี่ครับผมทั้งตั๋วสุ่มนะครับรวมถึงครับเหรียญเลมอนที่จะไปปลดล็อก skill พิเศษได้นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้ขออนุญาตแลกแป๊บนึงเดี๋ยวผมทำให้ดูด้วยโอเคซึ่งฟังก์ชันเหมืองนะครับผมเราเข้ามาปั๊บเนี่ยเขาจะมีให้เราจัดทีมนะครับผมก็คือ3ทีมเลยนะครับผมทั้งหมด15ตัวนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นทั้งทีมที่1ทีมที่2ทีมที่3นะครับก็จะแบ่งไปนะครับเป็นการยึดเหมืองนั่นเองนะครับซึ่งแต่ละเหมืองนะครับจะแตกต่างกันยังไงนะครับผมก็คือจะเหมือนแบบง่ายๆเหมือนปานกลางแล้วก็เหมือนข้างสูงสุดนะครับซึ่งของรางวัลที่จะได้นะครับผมก็จะมากกว่าเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นอันนี้เป็นโหมดง่ายสุดนะครับผมก็จะเป็นตรงนี้ครับผมนี่นะครับเพราะจะมีบอกนะครับว่าเราจะได้รับผลประโยชน์อะไรบ้างครับผมและต่อไปครับเราไปดูเหมืองที่ใหญ่ที่สุดครับโอเคนี่ครับผมผลตอบรับก็จะดีกว่านั่นเองนะครับผมแต่ตรงนี้นะครับผมมันก็จะยากกว่าเพราะว่าจะมีพวกแบบ top เซิร์ฟมาสู้กันเพื่อแย่งชิงเหมืองด้วยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับเราก็ต้องแย่งชิงเหมืองกันนั่นเองนะฮะแต่ผมไปคำนวณมาแล้วนะครับผมต่อให้จะเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของตรงนี้นะครับผมของโหมดง่ายนะครับแต่ถ้าเทียบกับอันเล็กๆแบบกระจ้อยกระจ้อยของอันยากที่สุดนะครับตรงนี้ก็ยังได้ของดีกว่านั่นเองนะจ๊ะซึ่งสำหรับผมนะครับก็แนะนำว่าควรมายึดเหมืองมากๆนะครับเพราะว่าจะได้ผลประโยชน์ได้ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งการตีเนี่ยผมก็จะแบ่งเป็นรอบๆไปนะครับผมในการที่ตีแล้วก็ยึดเมืองนะครับผมมันก็จะมีเวลาบอกนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้วางเมืองไว้เลยอ่ะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นโหมดนี้เท่าไหร่นะครับผมรวมถึงนะครับพอเราตีไปเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมมันจะมีของรางวัลคือตรงนี้ด้วยครับผมหินตรงนี้ที่เราซื้อมาเมื่อกี้คือหินตรงนี้นะครับผมเราสามารถเอาไปหลอมได้นะครับซึ่งการหลอมนะครับผมมันก็จะได้รับของรางวัลได้ด้วยนั่นเองนะครับผม ซึ่งมันก็จะมีทั้งหมด3แบบเลยนะครับผม3ลำดับนะครับ ของเราก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยนั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลย ซึ่งการที่เราใส่เตาผิงไปเนี่ยผมก็ต้องรอเวลาที่มันกำหนดนะฮะแต่ผมอัดคลิปไปแล้วแหละเดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดูแล้วกันนะครับซึ่งหินหลอมนะครับผมก็สามารถได้รับของตามนี้เลยนะครับกดรับให้ดูเลยนี่นะฮะก็มีทั้งที่อัพ rune แล้วก็ที่อัพอุปกรณ์นะครับผมแล้วก็สามารถมาได้รับตรงนี้ด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นคลิปที่เราอัดไว้นะครับผมก็จะเป็นการที่เราสามารถได้รับของรางวัลต่างๆ ได้ด้วยนะครับผมในเหมืองนี้นะครับซึ่งไม่มีอะไรมากมายหรอกนะครับเพียงแค่เราตีแล้วก็ยึดเหมืองนะครับให้นานที่สุดแล้วก็ได้รับของไปแค่นั้นแหละจบแล้วครับผม แล้วก็เอาแต้มนะครับผมมาแลกของที่เราอยากจะได้นะครับผมแนะนำว่าเอาอันนี้เลยนะครับเพราะอันนี้ดีมากๆเก็บเลยครับถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับเก็บไปตั้งแต่เนิ่นๆครับจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นกว่าคนอื่นครับผมเพราะว่ายิ่งเก็บก่อนก็ได้ skill ก่อนนะครับผมสำหรับตรงนี้เลยนะครับซึ่งผมเล่นมานานแล้วแหละผมไม่เคยเก็บได้เลยเพราะผมไม่ค่อยตีเหมืองครับไม่ค่อยมีเวลาลง <laughs> และสมมุติว่าเราเนี่ยครบหมดแล้วนะครับผมเราก็สามารถมากดดูได้ด้วยนะว่าตอนเนี้ยไอ้ทั้ง3กระดานเนี่ยเราเพิ่มอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นทั้ง3กระดานของเราเพิ่มเลือด 60,000 หน่วย พลังโจมตี 2,700 นะครับและยังไม่หมดแค่นั้นครับผมมันจะมี status ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็คืออะไรคือการที่เพิ่มแต่ละหอนะครับก็จะมีหอวารีหอลมนะครับผมแล้วก็หอไฟใช่ไหมและรวมถึงอสูรนะครับซึ่งทั้งหมดเนี้ยก็จะเป็นการที่เพิ่มความเสียหายนะครับผมแล้วก็ลดความเสียหายนะครับก็สามารถไปกดอัพกันได้นะครับผมมันก็จะมีให้กดอัพอยู่นะครับผมแต่ละอันนะฮะมันก็แตกต่างกันออกไปเนาะซึ่งผมบอกกันเลยว่าตรงเนี้ยช่วยได้ดีมากๆนะครับผมเพื่อนๆอย่าพลาดกันนะฮะ ซึ่งแนะนำไหมในการที่เราสุ่ม 2,500 นะครับผมสำหรับผมนะครับมันก็ยังไม่ค่อยจำเป็นมากนะครับเพราะส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันดองหาง่ายตั๋วพวกนี้มันหาได้ง่ายนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะรีบสุ่มแล้วก็เพิ่มค่าพลังดันนะครับผมก็แนะนำแหละแต่ถ้าเป็นสายดองผมก็ไม่ต้องรีบมันก็ได้นะครับผมจะรีบเฉพาะตอนที่เราเก็บไอ้ตรงนี้ครบก็ได้เหมือนกันนะครับไอ้เหรียญเลมอนตรงเนี้ยแล้วค่อยมาดันค่าพลังขึ้นนะครับที่หลังก็ได้นะครับผมอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าดองมากไปก็ไม่ดีนะครับผมเพราะว่าพลังมันจะอยู่กับที่นะครับผมก็แนะนำว่าเหมือนผมก็ได้นะ1สัปดาห์มากดครั้งหนึ่งหรือว่า2สัปดาห์กดครั้งหนึ่งก็ได้นะครับผมโอเค ซึ่งคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกนะครับผมเราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเหรียญของตัวละครต่างๆแล้วกันนะครับผมอะไรประมาณนั้นแหละก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายแต่ถ้าผมพูดอะไรงงๆหรือว่าเข้าใจผิดตรงไหนเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมแต่ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจคุณเยอะมากนะครับผมบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.